แล้วพ่อผู้ชายเจ้าสู้ เจ้าเจ้าสู้มีเมียอยู่ มาชวนฝันเออ
ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ช่วงบ่ายนะมาคลิปที่สองกันแล้วกัน วันนี้ช่วงบ่ายนี้ก็ให้ฟังเพลงของคุณพรพิรดี
มา
เพลงนี้ก็เพลงที่น่าฟังนะสนุกคึกคืนสนุกโจ๊ะโจ๊ะจังหวะโจ๊ะโจ๊ะ
แม่นอายผัวหรือญาติป่าเมียนานแค่นอพี่และน้องคอยอายมาหลายปี
โดยเฉพาะเสียงของคุณพรพิรดีเนี่ยเป็นเสียงที่ออกเต็มออกแน่นมาก
ว่าสิป่ามือนั้น
แน่นเปรี้ยเลย
ว่าสิป่าโนมือ
สมที่เป็น
จนป่านนี้
หมอลำระดับครูครูหมอลำเลยนะ
พี่บอกป่า ขอลา
เป็นบทประพันธ์ของ
โอ้ โอ้
ของครูชอนะชอสวัสดิ์
โอ้
เหมือนเดิม
ยเพื่อ
เป็นนักประพันธ์เพลงคู่บารมีของวงเพชรลำเพลินซึ่งปีนี้มาประจำเลย สมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์มาก เดี๋ยวจะปล่อยให้ฟัง ปล่อยให้ฟังเพลงนี้ไปนะครับเดี๋ยวค่อย พอจบเพลงนี้เดี๋ยวจะ เล่าข่าวในภาคบ่ายให้ฟังกันแล้วกัน <laughs> ก็ ก็อยากจะมาพบนะครับภาคบ่าย ตอนมีเรื่องคาใจเมื่อเช้านี่แวะแวะเข้าไป ไปเห็นแวบๆนะ
ปากเว้าว่าป้าว่าป้า
นะช่องดอกจันสาวผู้ไทยนะ <laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฟังเพลงนี้ก่อน
บาดีหากบ่เห็นจอยแต่มีเมียใหญ่เมียน้อย แต่มีเมียใหญ่เมียน้อยผู้หญิงคือข่อยบ่เอาเด้อเด้อพี่สวยบ่คักแต่ฮักในศักดิ์ศรีสวยบ่คักแต่ฮักในศักดิ์ศรีผู้ชายยุคนี้แสบโคกโคกอยู่ โอ้ยได้ชายคนเจ้าสู้เป็นเป็ดมาดูหวานเว้าคักแน่พอแท้แท้เพิ่นนัดกินข้าวหวานเว้าในในแต่ว่าอายมีเมียอยู่บ่ไกลแต่ว่าอายมีเมียอยู่บ่ไกลที่ไปป่าไว้ไว้มาติดแค่นั้นน้องสิให้ทองเส้นใหญ่ทอแขนสิให้ทองเส้นใหญ่ทอแขนสิให้วงแหวนจบจนไอ้โจ
เพลงนี้มันอาจจะไปโดนชีวิตใครได้หลายคนนะ
หัวใจน้องมีทองโต
นะอาจจะโดนชีวิตกับชีวิตใครได้หลายคนก็
หัวใจน้องมีทองโตผู้ทางผู้โตขอให้เป็นความจริงผู้ทางผู้โตขอให้เป็น
<laughs> ฟังให้มีความสุขกันแล้วกัน นะ
ความจริง
ถ้าเกิดนั่งอยู่กับแม่บ้านก็ระวังดีๆกันแล้วกัน
ใจ น้องนิ่งรอยเบิ่งเพียงมาคุยไปเพี่บอกเป็นลายลบเมมโมรีรอไอ้ผู้เดียว
ฟังให้สนุกนะครับ
รอไอ้เดียวป่าเพิ่นมา
เป็นบทเพลงที่มีคุณภาพอีกเพลงหนึ่งนะครับ
รอจนเลยเวลาบ่เห็นปลาย
ทั้งดนตรีทั้งเนื้อร้องนะ
หลอกกันใช่ไหมผู้ชายเจ้าชู้นี่น้อง
สังเกตดู สังเกตดูเนื้อเพลงของ
จับ
อผลงาน
เจ้า
ปลายปากกาของครูซอเนี่ย
แล้วอาย
จะใช้คำสุภาพนะ
เห็นมีเมียน้อยเมียใหญ่มาก
ใช้คำสุภาพ
เข้ามา
ไม่มีคำลามกเลย
ไปอย่าจักเทือ
ไม่ได้ใช้คำที่มันน่าเกลียดเลย ถือว่าเป็น เป็นครูเพลงที่ใช้ภาษาที่สุภาพ ท่านหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ยแน่ใจจากบรรดาน้องก็ได้ที่ไปหาคนอื่นที่ใจเอ้ยหัวใจของระเอิดแค่ตัวหลอกแค่สาวน้องบ่เข้าไปเป็นหนึ่งในไผน้องบ่เข้าไปเป็นหนึ่งในไผแถม
เนาะ เดี๋ยวก็ฟังกันมันจบตอนหลังกันแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปจะยาวไป ก็
รอแล้ว
ไปเปิดฟังนะครับเข้าไปในเพจของเพชรลำเพลินแล้วก็ไปเปิดในช่วงนี้วิวก็กำลังไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะเข้าสามแสนละช่วงนี้ก็สองแสนไปปลาย นะเป็นเพลงที่ ปล่อยก่อนนะปล่อยก่อนเพลงหอบฝันข้ามโขงของคำล่านะ ก็ยังว่าเลยแต่ว่าคนคนหนึ่งก็ เป็นนักร้องมานานก็ดูเป็นเรื่องธรรมดาอะไรที่เห็นนานๆเห็นเก่าๆเห็น มันไม่ค่อยดึงดูดใจ <laughs> อะไรใหม่ๆเนี่ยคนมักจะ เรียกว่ากระแสมาเลยฉะนั้นก็เรียกก็บอกว่าในวงการธุรกิจเนี่ยเขาจึงนิยมใช้ว่า น้ำขึ้นในรีบตัก นะ น้ำขึ้นในรีบตัก มัวโอเออยู่นี่มันจะไม่ทันกินเดี๋ยวน้ำก็ลดก่อนก่อนนะ ฉะนั้น เรื่องนี้คือในเชิงธุรกิจต้องรวดเร็วนะต้องรวดเร็ว รอจังหวะจังหวะมาก็รีบจ้วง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 ไปก่อนนะครับก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไป นะก็เลย ก็เกิดผลงานเพลงนี้แหละเปรียบเทียบไม่เห็นเลยนะครับระหว่างเพลงบ่ป๋าจักเทือนี่ซึ่งเป็นเพลงที่ดีมากนะเพลงน่าฟังด้วย แล้วก็กับเพลงหอบฝันข้ามโขงเนี่ย เพียงคนร้องต่างกันเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดกลับกันนะกลับกันเอาเพลง บ่ป๋าจักเทือเนี่ยให้คำล่าร้องเนี่ยมันก็จะปังเหมือนเดิมนะคนก็จะฟังนะ <laughs> คนรับรองว่าล้านวิวไปแล้วนะ ไม่ใช่ว่าคุณพรร้องไม่เพราะร้องเพราะร้องดีนะครับจังหวะแน่นแน่นทั้งดนตรีแน่นทั้งคนร้องแม่นมากนะ แต่ว่าอย่างว่ากระแสนะครับอันนี้ก็เรื่องเราเรื่องให้มันเบาๆกินเวลาไปนาน พอดีเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ เมื่อเช้านี้ก็เห็นแวบๆก็เลยแวบเข้าไป ลองดูนะครับมีมีช่องหนึ่งนำนำไปช่อง นำคลิปช่องดอกจันมานะดอกจันสาวผู้ไทยนี่มา ก็เลย ฟังดูเอ๊ะมันมันทะแม่งทะแม่งอะเนาะ เออตั้งใจว่าจะเอาข่าวดีๆก็เป็นข่าวดีกันแล้วกันเราจะได้รู้รู้เขารู้เรานะครับรู้เขารู้เรา ในขณะที่ทุกอย่างกำลังเดินทางไปเรื่อยๆเดินทางไปอย่างอย่างราบรื่นเดินทางไปด้วยดีนะ กระแสกำลังมาความเคลื่อนไหวของวงก็กำลังไปได้ดี มารก็มานะ ก็มันเหมือนกับคำโบราณที่บอกว่าถ้ามารไม่มาบารมีไม่มีเนี่ย <laughs> มารไม่มีบารมีไม่มานะ ก็มีมารก็เรื่องแปลกนะเขาบอกว่าเขาประกาศว่าเขาเป็นคนบ้านเดียวกัน เขาประกาศอะไรมากมายเขาบอกว่าคนไม่รู้อย่าพูดเขารู้ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ ผมก็ไม่เข้าใจคนจิตใจแบบนี้ก็มี มีนะหน้าตาก็ขี้ริ้วขี้เหร่อย่างว่า <laughs> จิตใจกับหน้าตามันมันก็ไปด้วยกันอย่างว่า หายากนะคนหน้าตาหน้าตาขี้เหร่แล้วจะใจดีนะ ขี้เหร่เนี่ยมันก็ส่วนมากก็เหล่หมดนั่นแหละเหล่ทั้งกายเหล่ทั้งใจ คนหน้าตาผ่องใสคนหน้าตาสดใสเนี่ยมันก็จะจะดีทั้งหน้าดีทั้งใจส่วนใหญ่นะ <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนหน้าตาขี้เหร่แล้วใจดีไม่มีมันก็มีเหมือนกันนะครับ เออหน้าตาดีๆแต่ใจร้ายก็มีมันก็มีเหมือนกันนะครับใจดีก็เยอะนะครับใจร้ายก็มี เออเมื่อฟังแล้วก็ไม่สบายใจก็อยากก็ก็เล่าเล่าให้ฟังแค่นี้แหละผมเข้าไปฟังแล้วผมก็เลยอืมก็จำเป็นต้องกดรายงานผมก็กดรายงานไปแล้ว <laughs> กดรายงานไปทุกคลิปไปแหละ แต่ก็ว่าช่องเขาก็คงไม่มีรายได้เท่าไหร่หรอก นะอันนี้ก็ใครก็อยากเข้าไปฟังเข้าไปดูเลยนะครับฟังแล้วมันจะอารมณ์เสีย เรามาดูความเคลื่อนไหวของวงเพชรลำเพลินดีกว่านะครับ ก็เห็นทุกอย่างกำลังครับราบรื่น ก็ดีใจกับน้องนะเดี๋ยวรถตู้มาคงจะสบายนะเมื่อวานนี้ก็เห็นยืมรถตู้ของ คุณแม่ไปอยู่แม่พรพิรดีไปทำธุระอยู่กับช่างภูมิ นะไปสั่งอะไรหลายเรื่องนะก็คงจะเป็นของชำร่วยของฝากนั่นแหละ นะก็คงจะเป็นเซอร์ไพรส์วันที่สิบสองนี่แหละนะครับก็รอดู เมื่อวานเห็นแวบๆแวบๆว่าออกแบบเรียบร้อยอาจจะมีสักสองสามรูปแบบ เราก็รอดูนะครับวันที่สิบสองนี่ น้องเป็ดน้อยคำล่าเนี่ยลำละครเพชรลำเพลินเนี่ยมีอะไรจะเซอร์ไพรส์บ้าง แต่ไงวันที่เก้าเนี่ยวันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะครับพรุ่งนี้วันที่แปดที่เก้า ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจนะครับแม่นกน้อย เสียงอีสานนะครับ จะเปิด ไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วก็เชิญเพชรลำเพลินไปแจมด้วยนะ หัวหน้าพรพิรดีก็จะนำลูกทีมที่ทั้งพระเอกนะพระเอกเต้ นางเอกนุบลถ้าจำไม่ได้จำไม่ได้ทั้งหมดละแต่ว่าก็มีคำลายคนนึง ไปด้วยนะไปร่วมแจม รู้สึกว่าจะเป็นสี่ห้าคน นะครับวันวันที่เก้า ก็ไปดูกันนะครับช่วยสนับสนุนกันเป็นการขยายวง นะไปเปิดตัวให้คนรู้จักเมื่อคนรู้จักกว้างขวางขึ้นนะครับ กระแสโซเชียลสนับสนุนด้วยนะครับกระแสโซเชียลก็สนับสนุนไปด้วยแล้วก็ คนก็เห็นด้วยในเชิงประจักษ์เขาเรียกว่าในเชิงประจักษ์ แล้วก็ได้ฝึกทักษะในการปล่อยเสียงในการร้องในการใช้ไมค์ นะเครื่องเสียงต่างกันใช้ไมค์ต่างกันเราจะทำตัวยังไงเราจะวางตัวยังไงมันถึงจะเป็นธรรมชาติวางตัวยังไงมันถึงจะ ออกมาดีนะ เราก็จะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆสำหรับนักร้องน้องใหม่อย่างน้องคำล่านะ ถึง ถึงน้องเขาจะเคยเป็นนักร้องเวทีเล็กๆมาและเวทีมาก่อนซึ่งเป็นนักร้องเขาเรียกว่าวง คีย์บอร์ดอย่างเงี้ยมาก่อนขึ้นเวทีก็มีนักดนตรีอยู่คนสองคนเสร็จแล้วก็มีนักร้องมีไมค์ตัวหนึ่งลำโพงสองสามตัว มันก็จะต่างจากเวทีใหญ่ซึ่งน้องก็ได้บอกไปแล้วมันต่างกัน การพัฒนาการ present นะครับกับผู้ชม นะ การสร้างความสัมพันธ์ ให้ผู้ชมมีส่วนร่วมนะน้องก็จะได้เรียนรู้นะครับว่าเรา entertain ยังไง นะ entertain ยังไงถึงคนชมก็จะก็จะได้ติดตามติดใจเราเราจะวางตัวยังไง ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ซึ่งตัวหนึ่งที่เราดีใจที่สุดในช่วงนี้ก็คือ เราได้ช่างภูมิมาแต่งหน้าให้น้องด้วยน้องก็คงจะมีความมั่นใจนะครับ สำหรับวงเพชรลำเพลินเนี่ยเป็นวงที่สมบูรณ์โดยธรรมชาติ นอกจากจะมี สองผู้บริหารนะครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับคุณพรพิรดีแล้วก็ยังมี คุณ คุณวิทูลเสี่ยวนะวิทูลเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวดด้วยอันนี้ก็เป็นคู่หูดูโอ <laughs> นะขาดไม่ได้เลยผู้ใหญ่บ้านขาดขาดเสี่ยวนี่ก็ไม่ได้นะก็ต้องเรียกหาทุกครั้งนะไปไหนถ้าขาดเสี่ยววิทูลไปนี่ก็จะว่าวีก็ช่วยได้เยอะนะครับช่วยกันประสานงานกันก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นบอร์ดนะครับ นะเป็นเป็นบอร์ดเป็นบอร์ดของวงอีกคนหนึ่งนะครับญาติสุภาพก็ดูดูโดยรวมๆนะครับ เห็นมีนักร้องมาสมัครใหม่ มีพระเอกนางเอกมาใหม่เมื่อวานด้วยนะถ้าเราจำไม่ผิดผมจำไม่ผิดก็จะมีนักร้องที่ ตาม ตามมากับโอ๊ตโอ๊ตอภิชัยด้วยเออเมื่อวานเนี่ยพระเอกหน้าตาดีทีเดียวนะครับแล้วก็นางเอก อีกคนหนึ่งนะครับรู้สึกว่าจะเป็นชื่ออะไรชื่อน้ำหรือเปล่านะ ส่วนพระเอกชื่อเอิร์ธนะพระเอกเอิร์ธกับนางเอกน้ำนะมาสมัครใหม่เมื่อวาน นะ แม่พรก็สัมภาษณ์นิดเดียวนะครับพอดี Wi-Fi รู้สึกว่ามีปัญหาก็เลยไม่ได้ข้อมูลเท่าไหร่ แต่ไงก็ตามนะครับถือว่า กระแสวงเพชรลำเพลินมานะครับแล้วก็ได้วง YouTube ได้ YouTube ไอ้ช่องใหญ่ๆ เอ่อเผยเผยแพร่ให้ด้วยในช่วงนี้นะครับทำประชาสัมพันธ์ให้ด้วยไกลๆนะครับอย่างเช่น บ่าวโจ้ดีไซน์เนี่ยโอเคผมเห็นละซึ่งเมื่อเช้านี้ผมก็เล่าไปแล้วนะครับ แล้วก็ช่อง น้องอ้น ฝั่งลาวเนี่ยเขาก็มา present มา present เรื่องของคำหล้านะครับเขาก็เล่าให้ฟังทางฝั่งลาวฝั่งลาวนะครับ เอฟ ซี ฝั่งลาวก็เริ่มเริ่มเริ่มขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะเพราะว่ามี YouTube ฝั่งนู้นช่วย แล้วก็ด้วยบุญของน้องเองนะครับที่วัดของ วัดมหาโชคผมจำชื่อได้แล้วนะ วัดมหาโชคของ ญาคูอะไรท่านกำลังสร้างโอ้โหเป็นที่อลังการทีเดียวนะการสร้างจะเสร็จ นักท่องเที่ยวก็กำลังไปนะครับเห็นช่องป๋าหมูพลังบวกนะได้นำเสนอคลิปไปเมื่อเช้าเนี่ย ผมก็ได้ดูไปก็โอ้โหอลังการทีเดียวถ้าถ้าสร้างเสร็จนะ พระพุทธรูปปางสะดุ้งมารเนี่ยแล้วก็ พญานาคสองสององค์นะครับสององค์ใหญ่ๆเลยนะครับทั้งทั้งปู่และย่าเสร็จแล้วนี่คนผมเชื่อว่าคนจะไปเที่ยวเยอะนะครับ ฉะนั้นคนที่จะเข้ามาซื้อบัตรซื้อตั๋วในวันที่สิบสองนี้ก็จะได้ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธรูปใหญ่ นะใหญ่ที่สุดในแถวนั้นเลย ของประเทศลาว แล้วก็สร้างพญานาคด้วยนะครับฉะนั้นสามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งทำบุญด้วยนะครับ แต่ถ้ามันจำเป็นเงินในบัญชีมันไม่พอ <laughs> ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทก็ยังดีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแต้มก็ยังดีนะครับช่วยกัน นะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวไปแล้วนะครับ <coughs> ก็ <coughs> ฝากไว้แค่นี้แหละนะครับเดี๋ยว คลิปหน้ามามาพบกันใหม่นะครับยังไงก็อย่าลืมที่ใครที่มันชาแนลนะครับมีอะไรก็ มีอะไรก็ แนะนำได้นะครับเพราะว่าเป็นช่องน้องใหม่นะครับ ถึงจะอายุมากแต่ก็น้องใหม่ในวงการ YouTube <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ